สวัสดีครับ จารย์ชูสวัสดีครับ ครับ เออจำไว้ไม่หวัดดีอ่ะ คนเราอ่ะ เอ้ยจำไว้ <laughs> ครับกับสวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube X น้ำซิ่งครับอู้ งานนี้จารย์ชูขุดไวมากครับ เมื่อวานนี้ก็ เมื่อวานนี้วันหนึ่งน่าจะมาถึงนี่ครับ นี่คนมาอีกอู้ไวจัดอะ อู้วันนี้ก็เสร็จแล้วมั้งบ่อนี้น่ะ นะครับกับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube X น้ำซิ่งครับผม โอ้โห ฝันว่าเอาระดับน้ำมาวางไว้เลย ให้ตายสิ พี่ชูครับ เออรถหายไปไหนหมดเลยอ่ะฮะ มาแล้ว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 เจ้าอาม มาถามจารย์ชูด้วยว่าวันนี้จะเสร็จไหม วันนี้เสร็จไหมพี่
ไม่รู้
ถามคำเดียวว่าไม่รู้ครับ
ย้ายเข้าป่าวันนี้
วันไหน
วันนี้
วันเนี้ย วันนี้ก็ครึ่งวันเสร็จไหม เสร็จ เหลืออีกไม่กี่เที่ยวแล้วเนาะ
อืม คนละสองเที่ยว
พูดกับจารย์ชูครับผมเหนื่อยใจมากเลยพูดจารย์ชูเนี่ยเอาจริง เหนื่อยใจมากเลย
ไอ้เจ๊
วิ่งกี่คันพี่ไปเนี่ย
ฮะ
พี่เราไปไหนต่อ
ไหน
พี่เรา
ไปย้ายรถกับพี่ตินเนี่ย
บอก เออ คุยกับจารย์ชูนี่คุยไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วครับ เขาผมถามอีกคำแกจะตอบอีกคำ จับใจความไม่ได้หรอก
ไปไหนนี่
มาหาพี่ตัวเนาะให้ผมไปไหนต่อ
ตกปลาไหม
ตกปลาแก เมื่อวานนี้ได้เยอะไหม
ยี่สิบตัว
ยี่สิบ อู้ตอนเย็นมันกินดีป่ะ เออเจ้าเพิ่งมาไปดูวาเลนไทน์มา
บ้านไทยไปไหน
เขาไปขุดอยู่สายสอง
บอก
อืมอยู่กับทีมงานเสี่ยหมู
ไปเช่าไปวันเท่าไหร่
น่าจะตักเป็นเที่ยวละมั้ง กินค่าเที่ยวหรือเปล่าคนขับเขา ก็เหมือนที่ก่อนนี้ละมั้งที่ก่อนนี้ก็เคยไปตักให้เขาอยู่ด้วยละ เอาละ
นะ
มาครับเจ้าอามครับ จารย์ชูบอกว่าวันนี้ก็ย้ายแล้วว่าอย่างนั้น เออ เดี๋ยวก็จะไปเข้าป่าเข้าดงครับ อืม พูดถือว่าฝีมือครับจานชูนี่ขุดสระตรงดิกเลย คุยกับอาจารย์ชูคุยไม่รู้เรื่องหรอกผมอะ ถามอีกคำตอบอีกคำนะ แหม มีการบอกสั่งตกปลาไป ตกปลาอะไรอีกคนนะ เมื่อวานนี้ยังกินโบอิ่มโบ ผู้ดินค่อนข้างจะเหนียวครับติดมุงกีเริ่มติดมุงกีแล้ว อู้ นู่นนู่น ไม่มีอะไรจะเล่นแล้วมั้งเนี่ย ฮะ นี่คนเราอ่ะจำไว้ จะปล่อยยางรถไมคโครเลยนะ เดี๋ยวโดนปล่อยยางรถไมคโครนะ เห็นน้ำไม่ได้อ่ะเห็นน้ำเป็นแกล้งอ่ะ จำไว้คนเราอ่ะเดี๋ยวโดนปล่อยยางแล้วไมคโคร เอาถอดธงไปไหนอ่ะ วันนี้ก็น่าจะเสร็จครับสระลูกนี้ครับ เอาเจ้าอาม เรียบร้อย ตรงนั้นมันออกยากเด่นนู่นน่ะ มันเป็นกูปุกกระปะครับ นั่นนั่น นั่น เอาขี้ยาออกครับ เอาขี้ยาออกจากสระให้เขา ดูดูเขาดูนะเขาจะเล่นอะไรนะ โอ้กลัวต้นไม้ตายเหรอ <laughs> ดูครับนี่แหละยามว่างของเขาครับ นั่นเห็นไหม เปียกคือเก๋า เออสนุกเนาะ สนุกเจ้าเลยของเล่นอย่างงี้น่ะ โอ้โห เละตุ้มเป๊ะ มาแล้วพี่ต้อมเอ๋ยใจเย็นครับ ดูใกล้จานชูไม่ได้หรอก โอ้ระวังเท้าล่วงเลยรองเท้าจะล่วงแล้ว นี่ก็น่าจะเว้นไว้ระยะทางอ่าให้รถ ขับผ่านได้ครับ แต่มันจะมีทางยากอยู่ตรงนู้นแหละที่มันออกยากครับ เสียงเงียบมากเลย โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ อุ้ยลื่น ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ